เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆครับผมอยู่กับผม BossHalf Channel เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Morning Village เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกล่องอุปกรณ์ที่เข้ามาใหม่กันนะครับผมว่า ในความคิดเห็นของผมนั้นมันเป็นยังไง มา ในเมื่อมีอุปกรณ์ใหม่เข้ามาเนี่ยก็เท่าที่ดูแล้วก็มี map ใหม่มาใช่ไหมครับผมmap Haunted Forest นะนี่ อันนี้นี่ Haunted Forest นะครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้ลองเข้าไปดูนะเดี๋ยวจะลองทำคลิปรีวิวเนี่ย เป็นคลิปต่อไปนะครับผมเป็นรีวิว Haunted Forest นะ เพราะว่ามันต้องใช้Redstone เข้าไปนะครับผม Redstone มันหาได้จากไหน ผมอธิบายไปแล้วนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับผม Redstone เนี่ยก็คือซื้อเอาอย่างเดียวเลยนะครับผมซื้อเอานะ โดยการซื้อจาก shop นะครับผมนี่นะ ไหน redstone นี่ซื้อ shop เอานะครับผม โอเคไปแล้วก็ redstone เนี่ยมันเข้าได้ทั้ง Pandora Island กับ Haunted Forest นะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราจะมา ดูข้อมูลของกล่องใหม่กันนะครับผมซึ่งมันขายหมดเร็วมากแบบผมแบบก็ ไม่นึกว่าจะเร็วเบอร์นี้นะ ตอนแรกก็คือกะจะซื้อมาทดลองเปิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันเร็วเกินนะผมก็ ซื้อไม่ทันไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าดูจากของข้างในแล้วเนี่ย มันก็เป็นของที่ จะเรียกว่าเฉพาะทางไปนิดนึงนะครับในมุมมองผมนะ เลยเราจะมาดูของทั้งหมดในกล่องกันนะครับผม นี่นะช่องคุณปอนครับก็ทำไว้แล้วนะครับผมแต่ก็มาดูในเพจผมได้นะผมแชร์เขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาก็คือ มันจะมีอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเยอะอยู่นะครับดาบ4แบบ แล้วก็เกราะ4แบบระดับ rare epic อีก4ก็รวมทั้งหมด16แบบใช่ไหมครับ1 2 3 4โอเค16แบบ ประเด็นคือแต่ละแบบเนี่ยมันมีค่า status แตกต่างกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็รวมแบบ นี่นะคือเนี่ยมันจะเน้น อย่าง damage ตรงนี้มันจะเพิ่ม damage ไฟ2 หรือ 4แต่เพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ยตรงนี้ all damage ทั้งหมดเนี่ย ลบเนี่ยคือมันเขียนผิดหรือเปล่าคือมันไม่ได้ผิดนะครับผมคือมันลบจริงๆนะ คือเพื่อนๆ damage กายภาพเพื่อนๆอาจจะโดนลดไปอีกนะครับผม อย่างตรงเนี้ยจะมีแบ่งตามธาตุก็เริ่มปกตินะครับมีไฟน้ำแข็งสายฟ้าแล้วก็ความมืดนะครับผม นี่นะแต่อันนี้ epic สวยนะเอาจริง epic สวยนะแต่ว่าระดับอันเนี้ย สุ่ม2ใน4สำหรับผมว่า legend ไม่แย่นะอันนี้ผมว่าทำมาดีๆกว่าที่คิดนะครับผมเพราะว่า เพื่อนๆจะมี2 damage ในการตีอันนี้ทำมาดีนะ ถ้าเกิดเรามาดูประเด็นที่ว่าทำไมมันต้องลดค่า attack damage เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อน ถ้าเราดู white paper เดี๋ยวผมเปิด white paper ให้ดูนะครับ นี่นี่ monster วิญญาณโอเคจะครับผม monster วิญญาณ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า monster วิญญาณจะเป็น monster ตัวใหม่ ซึ่ง ผมจะพูดแบบคร่าวๆก็คือมันก็คือตัวเดิมแค่redesign นิดหน่อยนะครับผม ตัวเดิมกับตัวใหม่ต่างกันตรงไหนหลักๆ คือ การโจมตีทางธาตุเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับผม อย่างตัวเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า ความเสียหายจากธาตุน้ำแข็งเนี่ย จะเพิ่มเข้ามานะครับผม นี่ความเสียหายที่แบบทำ damage ใส่เราเนี่ยครับผม มันจะต่างกับตัวเดิมนิดหน่อยนะครับผมตัวเดิมมันจะเป็น ไหนนะครับผมเดี๋ยว ของเดิมอ่ะจะเน้นที่กายภาพนะครับผมนี่ของเดิม Treant จะเน้นกายภาพ แต่ Treant ตัวเมื่อกี้อ่ะ มันจะเน้นที่ การโจมตีทางธาตุเพิ่มขึ้นมานะครับผมคือเขาให้น้ำหนักไปที่ การป้องกันทางธาตุขึ้นมาของตัว อุปกรณ์นะครับผมก็โอเคเข้าใจได้นะ แต่ว่าแบบเนี้ยมันจะอุปกรณ์นะมันเหมือนจะดีไซน์มาเพื่อ map ใหม่โดยเฉพาะเลยอ่ะผมว่ามัน คุณประโยชน์มันไม่ได้เยอะเท่าที่ควรในความคิดของผมนะ เพราะว่าเหมือนกับเพื่อนๆน่ะต้อง ซื้ออุปกรณ์พวกนี้มาเพื่อเข้า map นี้โดยเฉพาะเลย แบบ Haunted Forest เนี่ยโดยเฉพาะเลย ถ้าเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ การเข้า map Haunted Forest เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มเหมือนกันนะครับผม ส่วนประเด็นต่อมาคือของที่ drop จาก มอนใหม่ที่เป็นอยู่ในเนี้ยเนี่ยนะเดี๋ยวนะอ๋ออยู่ใน map Haunted Forest เนี่ย ประเด็นคือของที่ drop เนี่ย มันไม่ใช่ของที่ดีเด่มากนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่นับ Vengeance Spirit ที่เป็นของใหม่เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับของเดิมมากนะ แล้วก็มี Trace ไอ้ Material Box เนี่ย ที่เหลือมันก็คล้ายๆของเดิมเลยนะครับผม มันเหมือนถ้าจะเหมือนเดิมเป๊ะอะ แต่ว่าปรับเป็น damage ธาตุขึ้นมา ผมว่าคราวเนี้ย มันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยน่าดึงดูดเท่าไหร่นะครับผมในมุมมองผมนะ การที่เราต้องจ่ายของราคาแบบพอสมควรนะแต่ว่าโดนลด stat ไปด้วยเนี่ย คือเข้าใจแหละว่าทางผู้พัฒนาอยากปรับให้มันสมดุลนะครับผม แต่ว่าการที่จ่ายมาแบบเนี้ยก็คือเราต้องเน้นไปทางเข้าตรงนี้อย่างเดียว แล้วถ้าเกิดเราไม่มี ค่า status ที่เป็น Monster Spawn Rate เนี่ย การที่จะเข้าตรงนั้นก็ลำบากอยู่แล้วนะ แล้วเราจะมาเพิ่มตรงนี้เข้าไปอีกเนี่ย มันค่อนข้างจะ ในการลำบากในการเข้าหานะ ถ้าแบบว่าผู้เล่นไม่ได้บอกว่ามีทุนทรัพย์เยอะๆ มันยังไงมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับผม แต่เราต้องอาจจะต้องรอลุ้นว่าป่าที่เป็น Purify Tree เนี่ยครับผม มันจะให้ผลตอบแทนเยอะขนาดไหนนะ ถ้าผลตอบแทนเยอะเนี่ย ก็อาจจะคุ้มค่าได้นะ แต่ว่าผมยังมองไม่ออกนะครับว่ามันจะคุ้มค่าขนาดไหนในการแบบว่า จ่ายผลตอบแทนกลับมานะครับผม เพราะว่ามันยังไม่เปิดนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตีคร่าวๆว่า เราเพื่อไปเพื่อหาเราไปเพื่อล่ามอนอย่างเดียวอะ มันก็คุ้มอยู่เพราะว่าเราต้องติดสล็อตแทนตัวนี้นะครับผม Equipment Tool เนี่ย คือเราจะติดคอยไม่ได้นะเราต้องติดดาบนั้นแทนนะครับผม จะติดดาบติดเกราะตรงนี้แทนนะแล้วก็แหวน โอเคแหวนเนี่ยอาจจะดีอาจจะมีอยู่แล้วนะครับผมก็คือพวกแหวนนักษัตริย์ที่เอาไปตีบวกผสมเนี่ยอันเนี้ยจะ เอามาติดตรงนี้ก็โอเคอยู่ก็คือจะกลายเป็น สายล่ามอนเต็มตัวนะครับผมจะเหมาะกับสายนี้มากๆเลย โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับกล่องที่เพิ่มมาในมาทิลด้านะ แล้วก็ของชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆงงนะนี่ชิ้นไหนว่านี่ พริสมาอะไรเนี่ยอ่านว่าไงเนี่ย Prismatic นะครับผม Prismatic อันเนี้ยคือจะถามว่าทำอะไรได้มันเอาไว้ craft กล่องที่เอาไว้เปิดอาวุธอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราเข้าเมืองกันไปดูนะครับผม นี่นะ ไป นี่แล้วก็เดินมาทิวด้านะครับผม เนี่ยมันจะมีกล่องใหม่กล่อง Elemental Weapon กับกล่อง Elemental Armor นะครับผม ซึ่งกล่อง2กล่องเนี่ย คือการใช้การเปิดอะผมว่ามันไม่ได้ของที่โหดมากเลยนะผมว่ามันธรรมดานะไม่ใช่ของหายากอะไรเลยนะยิ่งคนทุนทรัพย์หนาเขามีไอ้3อย่างแรกนี่ชนิดเกลื่อนเลยนะครับผมไม่ใช่แค่5-6ชิ้นเนี่ย เขามีกันเกลื่อนเลยอะ เพราะมัน drop จากบอส3ตัวนะครับผมใช่ไหมก็คือ hard scale ก็มีจระเข้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นี่ ของมันก็ drop จากจระเข้ มีแล้วก็ golem หินกับเทอร่าไกอาใช่ไหมครับผม3อย่างเนี่ย แล้วก็อันนี้ซื้อเอาแล้วก็ Pure Spirit อันนี้ได้จากฟาร์มเนี่ยน่าจะหาไม่ยากนะผมว่าธรรมดามากเลย ถ้าเกิดเราถามว่าจะ craft มาดีไหมผมว่าโอกาสเปิดได้ของโหดๆเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะครับผม เนี่ยของ epic อ่ะมันระดับมันอยู่แค่ 5% เองอ่ะแต่ของ rare เนี่ย 10% โอเคถามว่า มันก็เยอะกว่าไอ้แถบข้างบนก็จริงนะครับผมแต่ว่า โอกาสได้อ่ะมันผมว่าโอกาสได้เราควรจะเล็งระดับ epic มากกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดระดับ rare slot ที่ได้จากการตีสล็อตที่ได้ตอนซื้อมานะผมมันมีแค่2สล็อตเองอ่ะ อยู่ในหน้า นี่ระดับอันนี้เป็นระดับ epic ระดับ rare อยู่นี่นะครับผมคือสล็อตที่ได้มาตอนแรกมันมีแค่2สล็อตเองนะ ถึงเพื่อนๆจะตีบวก7อะตีบวก7ปุ๊บจะกลายเป็น4สล็อตก็จริงอะเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดูนะว่าของที่ตีบวก7เรียบร้อยแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนะของระดับ rare เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ยก็คือมันมี4สล็อตจริงแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมผมว่า ไม่ได้ดีเด่มากนะครับผมแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้แย่มากถ้าเพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เข้าไปล่า monster ใน map Haunted Forest เนี่ย จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผม และถ้าเกิดเพื่อนๆมีสัตว์เลี้ยงที่บวกค่า monster spawn rate กับแหวนที่บวกค่า monster spawn rate เข้าไปอีกเนี่ยอันนี้จะคุ้มค่ามากเพื่อนจะกลายเป็นแบบว่า monster hunter เต็มตัวนะผู้ล่ามอนเต็มตัวเลยเพื่อล่าทรัพยากรเต็มตัวเลย คราวนี้ประเด็นถัดมาคือทรัพยากรเนี่ย เอามาทำอะไรได้นอกจากถ้าเราไม่นับ Pure Spirit ที่จะมาลงฟาร์มเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยว่ามันค่อนข้างจะ อาจจะได้ช่วงกอบโกยช่วงใหม่ๆนะครับผมก็คือเอาไป ขายต่อหรืออะไรก็ตามแต่ผมว่าน่าจะขายได้อยู่แล้วล่ะแต่ยังไม่เห็นทำอย่างอื่นได้เลยนะครับผมเท่าที่เราดูเนี่ยกันเนี่ย มันยังไม่มีอันไหนใหม่หลุดออกมานะครับผม ผมว่ามันยังไม่ใช่อะไรที่โอเคนะ เพราะว่า มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะมันต้องรอมีอะไรที่มันตอบโจทย์กว่านี้ในการใช้ อุปกรณ์ในการเข้าไปล่ามานะครับผมถ้าจะบอกว่าล่าเพื่อ หาไม้กับหิน หรือหาแร่ธาตุเนี้ยก็หรือหาแบบ แร่มาลงฟาร์มอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมในการเข้าป่านะเพราะ Haunted Forest เนี่ย เราจะได้ทรัพยากรเพิ่มแบบว่าเยอะขึ้นนะครับผม เท่าที่ดูเนี่ยเดี๋ยวเราดู อ๋อไม่สิลืมไปขอโทษดีครับเพื่อน ลืมไปว่าตรงไอ้ พวกวิญญาณเนี่ย ไม่ drop ไม้ drop หินอันนี้ข้อควรระวังเลยเนี่ย ตอนนี้เราต้องคิดใหม่ครับขอโทษเพื่อนๆคือมัน drop แค่ Vengeance Spirit อะผมว่าถ้าเกิดว่า มัน drop ไม้สมมติเหมือนอย่างตัวเก่าที่ Treant Spirit ตัวเก่าอะเดี๋ยวมาดูวันทั่วไปนะครับผม Treant ตัวเก่าอะ drop ไม้ใช่ไหมคราวเนี้ย เนี่ย wood 200เนี่ยผมว่า น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะถึงจะแยกทรัพยากรกันนิดนึงก็เถอะ แต่ถ้าเกิดเราจะไปล่ามอนที่เป็นวิญญาณเพื่อเอา Vengeance Spirit อย่างเดียวอะ มันไม่ค่อยคุ้มนะผมว่าถึงจะได้ 100% ก็จริงแต่ เพื่อนๆก็ต้องชั่งใจเอานะครับว่า เพื่อนๆอ่ะจะยอมลงทุนกับของใหม่เพื่อ มาลงฟาร์มใหม่ไหม หรือเพื่อนๆจะเก็บของเก่ากิน ไม่ค่อยลงไปก็อาจจะได้อยู่นะครับผมแต่ในมุมมองผมอ่ะ ผมว่าอาจจะยังไม่ใช่อะไรตอบโจทย์มากเพราะว่าฟาร์มใหม่เรายังดูไม่ออกนะครับว่า ตัวคูณผลตอบแทนจะดีขนาดไหนนะมันยังไม่ได้เปิดด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดจะเปิดเนี่ยผมจะหา ทรัพยากรมาลงให้ดูจำนวนหนึ่งแล้วกันนะครับว่ามันโอเคขนาดไหนเดี๋ยวลองคำนวณดูกันอีกทีหนึ่งนะ แต่ในตอนนี้ผมว่าถ้าใครไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากๆเนี่ยอย่าเพิ่ง ใจร้อนซื้อของพวกนี้มาดีกว่านะครับผม เพราะว่าอย่าลืมว่ามันแทนสล็อตที่ต้องใช้ในการแบบว่าติดของนะเนี่ยเพื่อนๆต้องสละขวาน สละอะไรพวกนี้ออกคือติดดาบกับ ดาบ2อันสมมติติดดาบ2อันเงี้ยอ่ะเพื่อนๆก็ต้องติดดาบไป2อัน เพื่อลุยไอ้ Haunted Forest นะครับผม แล้วไหนจะเกราะที่เพิ่มเข้ามาอีกนะ มันยังไม่ใช่ของที่ดีเด่มากในการตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าเพื่อนๆอยากแบบว่าอยากเป็นสายล่ามอนจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะ โอเคครับผมมา โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับไอเทมใหม่ในมุมมองของผมนะครับผม ก็จะสรุปคร่าวๆว่าถ้าใครเป็นสายล่ามอนอยู่แล้ว ก็แนะนำว่าก็ซื้อมาใช้เถอะครับผมเพราะว่า ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับผมแต่ถ้าใครเป็นสายล่าไม้ล่าหิน ล่าทองแดงล่าเหล็กอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อมานะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆก็ทำอยู่แค่ของเดิมไปนั่นแหละครับผมมันไม่จำเป็นที่ต้องซื้อมานะมันเป็นสายล่ามอนนะครับผมเราล่าอะไรจากตรงนั้นนะไม่ได้เลยนะ โดยประมาณนี้นะครับผม ไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม